นี่มันจะมาจอดเหรอ
ใช่ครับ
หุยหุยหยิบกระบองออกมา
ตีมัน
ว้ายมันวิ่งมาหาป้า สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทั้งสามคนอีกแล้วกับ PaGazzy Channel ใช่ไหมเด็ก
ใช่
ใช่ครับ
ๆแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม อะไรเอ่ย
กาเทีย นบันบันครับ
Garten of Banban ครับ
นี่ครับมันคือเกมเกมนี้เลยครับนี่เห็นไหม Garten of Ban Ban จริงๆด้วยซึ่งมันก็จะมีเอ่อจัมโบจอร์จเหรอเนี่ย
ใช่จัม
ใช่ครับ
จัมโบจอร์จแล้วก็
โบจอร์ ตัวชื่อบันบัน
บันบันอยู่ตรงนี้
บันบัน
บันบันตัวนี้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
นะ โอ้น่าสนใจไป
บันบัน
ไป
เพราะว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
นี่ไงมีรถบัสของบันบันรออยู่อ่ะ
อุ๊ยพี่เดน
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ล็อบบี้แล้วครับทุกคน
ใช่ครับ
เฮ้ยเรามีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะ
ใช่ครับ ใช่ด้วย
เริ่มต้นนี่ต้องทำยังไงครับพี่แซน
ต้องหาคีย์การ์ดไปเปิดประตูตรงนี้นะครับ
รอ
อื
แล้วคีย์การ์ดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ม
นี่ไงครับนี่ไงครับ
ปึ๊บ
นี่
หยิบมาเลย
ดูคีย์การ์ด
เออไปตรงนี้ครับ
อ๋อประตู
คือ
แล้วตรงนี้ครับ
สีน้ำเงินตรงนี้เหรอ
อุ้ยมืดอะครับ
ใช่ครับ
อึ๊บ
อ๋อแล้วก็เราก็ต้องมาหยิบรีโมทโดรนตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
ใช่ครับจากนั้นก็หาแบตเตอรี่ครับ
อ๋อมีโดรนแต่ไม่มีแบตเตอรี่ถูกปะ
ใช่
ก็ต้องมานั่งหาแบตเตอรี่กันอีกครับทุกคน
แบตเตอรี่สองอัน
โอเคครับมาตรงนี้ครับ
อุ้ย
เรียบร้อย
เอ้าอุ้ย
นี่มันคือเอ่อโรงเรียนอนุบาลนี่ทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ป้าเพิ่งรู้มันคือบันบัน
อุ๊บ
Kindergarten นะ นั่นก็คือโรงเรียนอนุบาลนั่นเองอ้าว เราไปเอาโดรนกันมาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วโดรนนี้ต้องเอามาทำอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
เอามากดประตูที่เป็นสีแดงครับ
เอ้ย
อ๋อปุ่มมันอยู่ด้านบนทุกคน นี่ครับเด็กๆเขาก็ทำการเปิดประตู แล้วก็อุ้ย อุ้ยนี่มันนกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ นกอะไรอ่ะ
นกอะไรอะครับ
มันยื่นคอมาใช่ปะ
ใช่
พิซซ่าเบิร์ดเหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตัวนั้นเหรอ
อุ้ย
โอ้ นี่ครับนี่มันเป็นตัวที่โชว์อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เขาเขียนว่าอะไรรู้ไหมเขาเขียนว่า Flamingo Mission ฮะ เราต้องหาไข่ให้ได้หกฟองครับนี่เพื่อนเราหาไปได้สองฟองแล้ว
อ๋อโอเค ได้
นี่ป้าเจอฟองหนึ่ง
ผมก็เจอฟองหนึ่งตรงนี้
ตรงนี้ครับ เอ๊ะ
มันเป็นเอ่อไก่ เอ้ยไม่ใช่มันเป็นนกสีชมพูนะแต่มีไข่สีเขียวครับทุกคน
ไปครับ ใช่ครับ
เออนี่ฟองหนึ่งอยู่ไหน
ดูดีครับ
นี่ไงน้องเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยพังพินาศ
ใช่ครับขึ้นมาบนนี้ครับ
อุ้ยมันเดินได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ขึ้นมาบนนี้ครับ
อย่าบอกนะว่ามันจะมาฆ่าเราอ่ะ
ใช่ครับ
ป้าต้องวิ่งหนีต้องวิ่งหนีป้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่ข้างบนได้ไหมเฮ้ยเพื่อนตายไปแล้วครับเฮ้ยมันโหดพี่แดนระวัง
หนูยังไม่ตายมันเดินติดแล้ว
อ๋อมันติดกับดักตรงนี้เหรอ
หนูรอดแล้ว
นี่ครับ มันติดตรงนี้อ่ะแล้วดูดิเด็กๆเพื่อนตาย นู่นโดนนกฆ่าตายตั้งแต่ตัวแรกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้เราต้องสู้กันอย่างลำพังแล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไหวครับ
ดูมันมีตาสีแดงด้วยอ่ะทีด้า
ใช่ครับต้องรออีกกี่นาทีเนี่ยครับ โอ้มัน
เรียบร้อยไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วภารกิจต่อไปครับ
โอนไปแล้วครับ คือไปหยิบคีย์การ์ดครับ
จากนั้นก็คีย์คีย์การ์ดเย
โอ้
หยิบ่คีย์การ์ดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับไปกันเลยครับ
แล้วก็ไงต่อ
ตรงนั้นอ่ะ
ไปตรงนี้ครับ
ชึบโอ้โหนี่ถือกันมาทุกอย่างเลยนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยหลุมตรงนี้ระวังนะซีซ่ามันบั๊กนะ
อ๋อโอเคครับ
มันบั๊กอ่ะตรงเนี้ยอุ้ยไอ้ทุบกระจก
หนูครับ
เฮ้ยเด็กจอมทำลายครับดูทุบกระจกมาแล้ว
ยังไง
อ๋อทุบกระจกมาเพื่อเอาโดรนมาเปิดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่มันเกม ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่าเนี่ยทุกคน
ไม่ใช่ครับตรงนี้หรือเปล่าครับ
ไปพี่เซนหยิบจะเดินไปลึกนะตรงนี้มันบั๊กหรือเปล่า
ไม่ไงได้แล้ว
อืม
แล้วไงต่อครับหยิบค้อนมา
จากนั้นก็ไปทุบห้องเดิมครับ
ไปทุบห้องเดิมเหรอ
ที่เป็นกำแพงนะครับ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้นนะเห็นปะ
โอ้เด็กนี่รู้มากเหลือเกินอ๋อนี่ไงมันมีลูกค้อนอยู่
เอ๊
เอาทุบ
เอ๊ะ
เฮ้ยต้องเอาค้อนเก็บก่อนครับเขาบอกว่าห้ามใช้ค้อนดูซิ นี่ไง เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว
ใช่
ใช่ครับ มาขึ้นมาบนเก้าอี้นี่ครับ
นี่ครับโซฟาลอยได้ นี่ <laughs> ปื๊ดมาเลยนะซีซ่า
เกือบตกเลยอะ
ชึบ ตรงนี้เขาบอกว่า what color I am ครับ แต่ละตัวสีอะไรเด็กๆมาช่วยกัน ฟ้าเอาเอ่อ jellyfish นี่แล้วกันนะ ปึ๊บสีส้มถูกปะ ส่วนนี้ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่า เรียบร้อยครับโอ้โหอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
เออลูก
เฮ้ยมันทำหันคอด้วยครับ
ไปเลย
อู้อู้นี่ อุ๊บ เฮ้ยตรงนี้ต้องระวังนะ โอ้ซีซ่าไปหยิบคีย์การ์ดมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่เป็นเด็กที่รอบคอบอะ
ต้องระวังมาก
โอ้นี่ป้า เสียวมากเลย
อืม
ฮึบ ไป เซน
ฮึบ
ชึบปุ๊บอุ้ย
ชิบ
อุ้ยมันเมื่อกี้มันหล่นลงไปเหรออุ้ยนึกอะ
มันหล่นแล้วครับ
นกครับฟลามิงโก้
มันหล่นแล้วครับไป
หล่นไปอย่างสวยงาม
โอเคหนูเอาคีย์การ์ดมาแล้ว
ไปไปไป เรามีคีย์การ์ดครับซีซ่า
ใช่ครับไปเปิดประตูกัน
เปิดประตูอีก
โอเค
ชึบ
เออประตูประตูประตู
ประตูสีเหลืองเหรอ ปึ๊บโอ้โหนี่ก็มืดเสียเหลือเกิน
โดนโดน
อ๋อคลิกนี่ครับให้โดนเดินทางมา
โดนอยู่
โอ้
รอโดนก่อน
นี่ไงโดนมาแล้วครับ
โหนี่โรงเรียน โรงเรียนจะเริ่มพังพินาศแล้วนะเด็กๆ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเกมมาเทนบันบันนะ
บุ๊บ
โดนมาแล้ว
เปียก
ว้า
กด
จะ
วมา
ปุ่ม
ปาตก
อุ้ยอุ้ย
มา
นี่จริงๆด้วยครับดีนะที่พี่เซนนี่เป็นคนเตือนป้า ตกไปนี่ มองเท่งอย่างสวยงามเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็มีลิฟต์อันนี้ออกมาแทน
อ๋อโอ้โหเป็นโรงเรียนอนุบาลที่ ไฮเทคนะ
เฮ้ย คีย์การ์ด
เย่
โอ้ลงมาแล้วอุ้ยลิฟต์ดูจากชำรุดนะมันสั่นเงือบงาบเนี่ยเด็ก
แล้วแล้วตะคริวขึ้นด้วยนะ
ๆโอ้มันจะคิวขึ้นเหรอ มาแปลว่าเราหนีกันดีกว่า
ใช่เราหนีออกจากที่นี่กัน
นี่มีอะไร อยู่ดีๆจะมีอะไรมาโผล่ไป เอ้ย
เฮ้ย
มันจะมาจอด
โอ้นี่มันจะมาจอดเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ยหยิบกระบองออกมา
ตีมัน
ว้ายมันวิ่งมาหาป้า
ทำให้มันตกลาวานะ
ห้ามให้มันตกด้วยเหรอ
ใช่
อุ้ยอุ้ยเร็ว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 ขึ้นป่ะ
อุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ยเราตีมันได้ไหม อุ้ยอุ้ยมันขึ้นไปอยู่บนเพดานน่ะ
มันบินได้
อุ้ยมันหันตูดหาเราด้วยเด็กๆกระโดดตีตูดมันได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ยระวังนะระวังตกลาวานะ เฮ้ย เฮ้ยมันโกงเราเหรอ ไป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 ลุม
ปากตีมันตีอุ้ย
ไป อุ้ย อุ้ยตกอุ้ยตกอุ้ยจังหวะให้ดีนะ
อุ๊ย
มาให้แก้วโหลาวามาถี่เหลือเกิน
มาที
นี่ครับป้าพยายามตี เอออุ้ยเลือดมันลดลงครึ่งหนึ่งแล้วนะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเราต้องต่อสู้ให้ได้นะ
ใช่ครับ
เราก็จอร์ด แล้วรูปร่างมันดูแข็งแรงนะ
ใช่
มีกล้ามเนื้อด้วยนะ
เยอะ
เพราะเขาฝึก
เยอะเยอะ
weight training มาอย่าง อุ้ยระวังนะ
อุ้ยตายแล้วครับ
อุ๊บ ถามจริง
ใช่ครับ
จะไปซ้ายหรือขวา
อ่าเราขวาครับเลือกด้านขวาแล้วกันนะไอ้ด้านบนนะครับขวา ทุกคนเลือกขวาครับ
ไปขวา
เป็นไง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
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 ผ่านประตูเข้าไป Game over good ending อ่า good ending ก็คือเอ่อจบอย่างสวยงามแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมเนี่ย ไปเราไปเจอกันที่ล็อบบี้ครับ
ครับ
ว่าไงครับ
ว่าไง
โอ้โห
โอ้โห
นี่คือเกมเอ่อ Mountain บันบันในเอ่อ chapter หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราก็ผ่านกันมาอย่างสวยงามถูกปะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ใช้ได้ครับพวกเราเหล่าสมาชิกเอ่อ PaGazzy Channel ทั้งสามคนก็ทำการผ่านด่าน Mountain บันบัน Chapter หนึ่งไปอย่างสวยงามครับเพื่อนๆอย่าลื่มกดไลค์กด
เย
Subscribe และกดติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะครับส่วนในวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
บายบา
บาย
โอ้
ย
บาย
โหดีท่านี่ท่าเท่แล้วกันขออีกทีได้ไหม
เอ๊ะแป๊บเอ๊ะ
โอ้โห นี่ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
อืมหนูไปซื้อท่าใหม่มาเทน
อะไร
ท่าท่าท่ายกมือ
รู้เยอะจริงๆนะครับเด็กคนนี้